เคครับวันนี้มีเป็น PSP รุ่น สองพัน นะครับ เป็นตัวพร้อมเล่นนะครับ เป็นสีเขียวมิ้นท์แบบนี้นะครับ ตัว สองพัน มาพร้อมกับสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปนี้ครับ มาดูต่อเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่มีนะครับก็ ง่ายๆนะครับ มีเป็นสาย ยู เอส บี แบบ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับ เป็นหัว ยู เอส บี แล้วก็สามารถไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือได้ ตัวนี้เป็น สายชาร์จนะครับ เอ ซี แล้วก็ตัวนี้เป็นสายลงเกมนะครับ ก็เอาไปเสียบกับ ตัวเครื่องแล้วก็เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองพัน นะครับ มีเมมแปลงอ่า สิบหกกิกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สิบหกกิก สภาพเครื่องก็จะ เท่าที่เห็นนะครับ หน้าจอเป็นรอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีฟิล์มหน้าจอนะครับ ส่วนปุ่มด้านหน้าก็โอเคนะครับ กดเด้งทุกปุ่มนะครับ อาร์ แอล กดเด้ง ปุ่มใช้งานปกติ เดี๋ยวทดสอบให้ดูทีหนึ่งนะครับ อันนี้สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ด้านล่างก็จะมีเป็น serial นะครับ ช่องชาร์จ ช่องหูฟังนะครับ ด้านบน นี่ครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ จะมีรอย ถลอกตามมุมอะไรอย่างนี้น้อยนิดหน่อยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นฝา ยู เอ็ม ดี นะครับ เปิดปิดได้ มีสปริงยึดปกตินะครับ ฝาแบตไม่รวมนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ค่อนข้าง พอสมควรนะครับ ไม่ได้นานมาก ไม่ได้เร็วมากนะครับ นี่ก็มีขอบเหลืองนิดนึง นะครับ ตรงนี้นะ แต่โดยรวมผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเป็น สภาพนี้มือสองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองลองมา เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองพัน นะครับ อ่า System Setting นะครับ ดู Information หนึ่งก็เป็นตัว ห้าจุดห้าศูนย์ Pro Prometheus นะครับ ก็แปลงเล่น ผ่านเมมเรียบร้อยนะครับ เนี่ย Battery Information อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ ชาร์จไปแล้วก็ ทดสอบไป ค่อนข้างนานอยู่ครับ ก็ถือว่าเล่นได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ Analog นะครับ อ่า เบราว์เซอร์นะครับ ให้ดูจอสีขาวด้วยนะครับ นี่ครับ จอค่อนข้างขาวสวยนะครับ แล้วก็ไม่มี เดดไบอะไรนะครับ เห็นไหม สวยนะ มีเป็นรอยขนแมวอะไรอย่างงี้เฉย พอเล่นเกมจริงก็จะมองไม่เห็นนะ อนาล็อกซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานปกตินะครับ อนาล็อก ก็ประมาณนี้ โอเค จบไปสำหรับอนาล็อกนะครับ ต่อมามาดูที่ เกม Memory Stick นะครับ ว่าจะมีเป็น MotoGP นะครับ Super Mario Bros จี ที เอ อ่า Liberty City นะครับ Gran Turismo นะครับ Gradius นะครับ แล้วก็มี God of War Fight Night นะครับ Dragon Ball Z นะครับ Call of Duty Burnout นะครับ แล้วก็มี Metal Slug นะครับ Snooker Warrior Warashi นะครับ Super Mario Bros Tekken หก นะครับ Street Fighter Alpha Max นะครับ Spin Center นะครับ Sonic Rival Silent Hill นะครับ Resistance นะครับ Naruto อีกสองภาคนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบที่เกมเดิมแล้วกันนะ เป็น Metal Slug นะครับ Double X นะครับภาพสวยนะครับ มีไม่มี จุดด่างอะไรแต่ อย่างใดบนหน้าจอนะครับ ปุ่มโฮมใช้ได้ปกตินะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ก็ใช้ได้ปกติ ปุ่ม Start นะครับ นี่เป็นปรับสว่างหน้าจอปรับได้ปกตินะครับ อันนี้ก็สว่างสุด นะ เนอร์เนี่ย ปุ่ม D-pad ใช้งานได้ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่มี ติดขัดหรือค้างอะไรแต่อย่างใด นะครับ ง่ายครับ ปุ่มอะไรต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าครับ การใช้งานเล่นได้ปกตินะครับ ทุกอย่าง เสียงภาพอะไร ครบถ้วนนะครับ อ่า โอเคครับ ก็ทดสอบประมาณนี้แล้วกัน นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นตัว สองพัน นะครับ เมม สิบหก กิกนะครับ ลงเกม ครบถ้วนพร้อมเล่นนะครับ ก็ใครสนใจก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ เครื่องนี้ก็ ใครสนใจก็ทักมาที่แฟนเพจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ